สวัสดีจ้าเช้ามื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วทางช่องยายหัดลุงวิมลเพื่อนคนทำเกษตรเช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายสอบถามราคาวัวอยู่ตลาดท่าแร่ อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายหัดสิพาไปชม บรรยากาศผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อสิได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆ เดี๋ยวยายหัดสิพาไปเลาะเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดใหญ่เด้พี่น้อง ตลาดท่าแร่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่พี่น้อง แต่บ่ฮู้ว่าของไผบ่เห็นเจ้าของ เท่าใดก็คะนี่
23ครับ
เปิดไว้23,000เปิดไว้23,000พี่น้องความสูงสิอยู่ประมาณ140ได้บ่ลูก
140ได้ครับ
ประมาณ140เด้อพี่น้องความสูงเพิ่นซะโลเลพี่น้อง แม่สาวบ่
แม่นครับ
เป็นงัวแม่สาว
17 เดือนครับ
เป็นงัวแม่สาวเด้อพี่น้องเด้อ งามงามเด้อพี่น้อง มันสูง มันสูง ความยาว <laughs> ราคานี่ต่อรองได้บ่ลูก
ต่อได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้มาจากโตเนาะจ้ามื้อนี้
ครับพ่อพันธุ์ใหญ่
พ่อพันธุ์ใหญ่นี่ก็แม่นแม่นบ่
แม่นครับ
พ่อพันธุ์นี่พี่น้อง พ่อพันธุ์นี่เปิดเท่าไหร่ลูก
40,000ครับ
40,000พ่อพันธุ์นี่ราคาเปิดไว้40,000ต่อรองได้คือกันแม่นบ่ ราคานี่ต่อรองได้คือกันเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นเปิดไว้40,000นี่ นี่นายฮ้อยเปิดไว้40,000ราคาก็ต่อรองได้พี่น้อง เป็นพ่อพันธุ์เด้องัวพ่อพันธุ์ โอ้โตบักใหญ่เด้อพี่น้อง สักบ่เห็นเจ้าของเพิ่นถ่ายมื้อเช้านี่บ่เห็น <laughs> มีเบอร์ติดต่อบ่ลูก ขอเบอร์แหน่
098 968
098968
1856
1856ห้อยหยังเนาะจ้ะ
บิ๊กครับ
ห้อยบิ๊กเนาะสนใจโทรหาห้อยบิ๊กได้เลยเด้อจ้ะนี่งัวพ่อพันธุ์ใหญ่เด้อพี่น้อง ตัวใหญ่สูงอยู่ประมาณ 160
โทรหาก็ได้เด้อโทรหาไม่บิ๊ก
<laughs> พี่น้อง งามงามเด้ เปิดไว้40,000ราคาต่อรองได้อยู่เพิ่นว่า มันเด็ก เป็นตาหูอยู่
โอ้ยังว่า
แม่นบ่พ่อ
โอ้ได้สบายสบาย แถว1,400เล่ม
เออ แขวซีแล้วแม่นบ่ หัวแขวซีพี่น้อง
นอกเลยย่างเคลือบย่าง
<laughs> ใหญ่ดีเด้ โอ้พุ่นน่ะ โอ้แสดงว่าเฮ็ดเขาพร้อมนี่เนาะ
แม่น
งามงามพี่น้องราคาต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อสนใจก็โทรหาในห้อยได้เลยจ้า สามตัว12,000ตัวแม่เบิดเด้น่ะ
300 ลูกมันเอาได้แม่300
แม่ทั้งสามตัวเด้น่ะ
เห็นหมอเขาขาย
เออ
เขาขาย
เขาไงจะไร
เขาเล่นเขาเล่นเลยเมื่อกี้ตัวเขาซื้อ
จังแล้วเขาเห็นเขาจูงเขามา
เขาพูดแล้วเขาเล่น
เมื่อกี้นี้ก็เห็นเขาจูงมา
บรรยากาศซื้อขายพี่น้อง
ตัวเบ้านะ
ชมบรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาดท่าแร่อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครเด้อพี่น้อง
เขาให้
เสาร์วันเสาร์พี่น้อง
จังแล้วก็ไม่ได้เห็นงูเขานะ
ได้ ผ่านมีโอกาสผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะพี่น้อง
ลูกมันเศรษฐีไปแล้ว
แวะตลาด
ไปทางไหนแล้ว
ค่ะ
ครับผม
ตัวใดตัวใหญ่ๆนี่บ่
สองตัวเลยครับ
สองตัวนี่
สองตัว62,000ครับ
สองตัว62,000พี่น้องตัวผู้
ได้ครับตัวผู้ครับ
สองตัวเด้อพี่น้อง62,000นี่ งัวเนื้อพี่น้องงัวเนื้อนี่ ตัวบักใหญ่ แยกยี่บ่คะนี่
แยกอยู่ครับ
แยกก็ตามราคานี่แม่นบ่
ครับผม
62,000ถ้าแยกก็
ตัวนั้นแหละ32,000
ตัวนี้32,000แม่นบ่ตัวนี้30,000
ครับ
โอ้ตัวนี้32,000พี่น้องแต่ตัวนี้30,000ถ้าแยกเด้อพี่น้องเด้อ ของหอยเพชรพี่น้อง
ตัวนี้ครับในราคาครับใน9,000ครับ
แม่ลูก
ครับไม่รู้ครับ9,000ครับราคา
แม่ลูกลูกตัวผู้บ่
ครับผม
แม่ลูกลูกตัวผู้เปิดไว้9,000มาสั่นพี่น้องนี่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
<laughs> ซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง
ได้ก็คิดเลย
เปิดไว้9,000ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ได้ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ ได้ไหมเท่านี้บ่
ครับ ได้มาตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ โอ้คนได้มาเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อของหอยเพชรขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
085
085
696
696
1173
1173สนใจโทรหาหอยเพชรได้เลยเด้อจ้า ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้อง
มาบ่ครับเด้อครับ
สองตัวบ่หอนหมื่นก็มีพี่น้อง
9,000ครับ9,000
สองตัวราคาบ่หอน แต่บ่เห็นเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะเบิ่งก็หลายตัวอยู่พี่น้องแต่ว่ามันหั้งบ่เห็นเจ้าของบ่ฮู้ว่าเจ้าของเขาเจ้าไปไสเขาเจ้าก็ ใส่แม่นางพี่น้อง แม่นางนี่เปิดเท่าไหร่เนาะจ้ะ โอ้ของเพิ่นบ่ โอ้บ่แม่นเจ้าของอีกพี่น้องนี่ก็ได้ ยืนจับเสือกอยู่นี่ ว่าแม่นเจ้าของบ่แม่น กำลังต่อรองราคากันอยู่พี่น้อง เอาเดี๋ยวยายหาสิพายางไปเลาะเบิ่งอีกพี่น้อง หลายอยู่เด้มันหั้งบ่เห็นเจ้าของ โตอ้วน รับรางวัล <laughs> อ้วนๆพี่น้องแต่ว่ามันหั้งบ่เห็นเจ้าของจักเจ้าของไปไส
ของอ้ายน่ะได้ส่งอยู่บ่
หลายอยู่พี่น้องหลาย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 
อันนี้เอาให้ลาวผ้าเมือเลย
จะไปส่งของ
ออกกล้องนะ
<laughs> ได้อีหยังมาคะมัน
ได้งัวแดงครับตัวผู้
กี่ตัว
ตัวเดียวครับ
ตัวเดียว
งัวเล่
เปิดเท่าไหร่คะนี่
25,500
นี่พี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งซาโลเล่เปิดไว้22,500นี่
25,000
25,000
200ครับ
25,500พี่น้อง
ครับ
นี่ราคาเปิดไว้เนาะ
ครับ
25,500เปิดไว้ต่อรองได้บ่คะนี่
ได้เล็กน้อยครับ
ต่อรองได้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นสูงเท่าใดเนาะคะนี่
สูง142ครับ
สูง142สายขุนพี่น้องเดี๋ยวเอาเขาขุน
เขี้ยวหนึ่งเขี้ยวถ่ายเขี้ยวคู่
เอาเข้าขุนได้เด้เนาะ
ครับผม
นี่พี่น้อง สายขุนเด้อพี่น้องเด้อซาโลเล่
รับประกันตำหนิ
รับประกันตำนี้
ครับผม
ได้มาตัวเดียว
ครับได้ตัวเดียวครับวันนี้
สวยๆเลยจ้ะ งามหน้าตาดี สูง142นะ
ครับผม
ความสูง142ราคากะต่อรองได้นิดหน่อย
ครับ ถ้าไม่ต่อส่งฟรี100
<laughs>
โล
ถ้าบ่ต่อนี่ส่งฟรี100 โล
ครับ
ถ้าต่อดิ <laughs>
ถ้าต่อ ตามระยะทาง
ตามระยะทางนะ ขอเบอร์ติดต่อค่ะ
082
082
114
114
6628
6628 สนใจ
มดตะนอยงัวซิ่ง
มดตะนอยวัวซิ่ง
ซิ่งตลอด
สนใจโทรติดต่อเพิ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนี่ <laughs> มดตะนอยวัวซิ่ง สนใจโทรติดต่อในหอยได้เลยจ้า
นายห้อยอารมณ์ดี
<laughs> ในหอยอารมณ์ดี ว่าเช้านี้มีแต่รถกาฬสินธุ์เวียดก็บ่เข้าแม่นบ่
ไม่เข้า
อ๋อ
ยิ่งอกยิ่งทุกข์ทุกวันนี้
ปกติเวียดสิเข้าเนาะ
เขาซื้อไปแล้วเขาก็ขายไม่ได้เขาก็ไม่มา
โอ้มีแต่รถอันไทยกาฬสินธุ์มาคันเดียว แต่ว่างัวหลายเด้อพี่น้องเด้องัวหลาย
เยอะมากเลย
หลายอยู่ตัวงามๆก็หลายแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของ เขาเจ้าผูกไปเขาเจ้าก็เลาะซะก่อนเนาะ
ครับ เมื่อยยืนเฝ้าละกับเลาะ
แม่น นี่พี่น้องบรรยากาศ ซื้อขาย เด้อผู้เฒ่า
จะให้หรือไม่ให้
อ๋อ หยอกกันพี่น้องในหอยหยอกกัน
ใหญ่ได้น้อยวานจะเลี้ยง
นี่ล่ะพี่น้องหลายอยู่เด้องัวแต่ว่ามัน
บุรีมีร้อย
เจ้าของอย่างแม่ใหญ่ๆนี่ของไผละตานี่
150
ของไผละนี่ บ่
ขายไปยัง
เพิ่นเปิดเท่าไหร่น้อยค่ะ
บ่มีแล้วของ
โอ้นี่27,500ครับ
เปิดไว้27,500พี่น้อง เบิ่งเงาหางลูกเงาหางเงาบักใหญ่ เพิ่นได้จักลูกแล้วไปคะนี่
มันจะได้ลูกนึงเลยล่ะ
โอ้ได้ลูกหนึงแล้วเนาะ ตัวบักใหญ่เด้อพี่น้องสูงอยู่ประมาณ150ได้บ่ สิประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ความสูงเพิ่นประมาณ150เด้อพี่น้องอ้วนใหญ่ดีพี่น้อง ได้มาจักโตคะนี่
โอ้ได้มาตัวเดียวนี่แหละครับ
ราคานี่ต่อรองได้บ่จ้า
ต่อได้ครับต่อ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ งามเด้ สูงใหญ่โอ้ย เบิ่งเบิ่งหูพี่น้องเบิ่งหู ออกสายหูพร้อม มีเบอร์ติดต่อบ่จ้า ขอเบอร์หน่อยจ้ะ
2
082
987
987
3014
3014สนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้ะ
อยู่เตางอยครับ
หอยอยู่เตาง่อยเด้อพี่น้องเด้อสนใจโทรหาหอยอยู่ได้เลยจ้า
โคตรตกแล้ว
แม่ลูกลูกผู้ลูกตัวผู้พี่น้องซะเลย ลูกเพิ่นออกซะโลเลได้เนาะ
ครับผมนี่นะครับ
เปิดเท่าไหร่เนาะจ้า
สุดความคืดแล้ว
เปิดไว้16พี่น้อง ราคานี่ต่อรองได้บ่เนาะจ้า
ต่อได้ต่อได้
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
เยี่ยมเลยอยู่ครับเจ๊เอ้ย
แม่ลูกลูกตัวผู้เด้อพี่น้องเด้อลูกกับซาโลเลพร้อมพี่น้อง
ครับผม
นี่งัวลูกแรกบ่
ลูกแรกลูกเล็ก
งัวลูกแรกพี่น้อง ราคาเพิ่นว่าต่อรองได้ว่าซั่น
ครับผม
ได้มาจากตัวเนาะจ้ะ
ซี่ครับซี่
สี่ไสล่ะ
แม่ลูกกับแม่นผู้คมผู้
โคมน่ะก็แม่นบ่
24,000โคมนะ
โคมนี่24,000
แม่อีกประมาณ
แม่ลูกลูกตัวแม่พร้อมพี่น้องนี่ก็ได้ 24,000
ครับผม
ราคานี่ต่อรองได้คือกันนะจ๊ะเนาะ
ครับผมตอนลองนี่เรา
นี่ลูกงามๆได้พี่น้องตัวแม่ ลูกคนหนังหนาดีอยู่ได้พี่น้อง ทรงลูกอยู่
ลูกสองตัวนี่คือตัวที่สองนี่ละ
ลูกตัวที่สองนะจ๊ะนี่ ลูกตัวที่สองว่าสั่นพี่น้อง
ครับผม
ตัวนั้นแม่นบ่เนาะนี่
โมเมนต์นะครับ
บ่แม่นนะ
ของตาเพิ่นมันมีสี่ตัวครับผม
โอ้ของตาแม่นบ่ มีสี่ตัวนี่นะ
มีสองโคมนี่ครับสี่ตัวนี่ละ
สองโคม
ครับผม
คนใดมาสองโคมเอาขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
065 065
065
074
074
6735
6735สนใจโทรหาหอยหยังเนาะจ้ะ
เส ม
หอยเข็ม
เสมเสมเสม
เสม
ครับ
สนใจโทรหาหอยเสมได้เลยได้จ้า
บ้านเตาง่อย
สนใจโทรหาหอยเสมเตาง่อยได้เลยจ้า
ครับผม
แม่ลูก พี่น้องสองโคมเด้อของหอยเพิ่นสองโคมพี่น้องของหอยเสมสองโคมสนใจโทรหาหอยได้เลยจ้า ถามมึงแม่นางหน่อยพี่น้อง แม่นางน้อยนี่ตาเปิดเท่าไหร่เนาะจ้า
ตัวใด
ตัวนี้ค่ะ
10,500
10,500พี่น้อง 10,500นี่ งามๆเด้พี่น้องสูงอยู่ประมาณ125นี่แหละพี่น้องความสูงเพิ่นเป็นตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อ งามๆอยู่ ความสูงราคานี่ต่อรองได้บ่ตา
ไม่อยู่ครับ
ราคานี่ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ 10,500นี่ยังต่อรองได้อีกเด้อพี่น้อง ตัวแม่เบิ่งเงาหางเพิ่นเด้อ เป็นงัวแม่นาง ตาได้มาจากโตเนาะค่ะ
ตัว สองตัว
เบิดแล้วบ่
ขายแล้วตัวนึง
ขายแล้วตัวหนึ่ง ตาเราหมานแล้วได้พี่น้องเราได้ตัวหนึ่งแล้ว บัดนี้เขาเอาเขามาตลาดนี่ เขาเจ้าเก็บจังไดตา
ตัวละ30
ตัวละ30เฮาเข้ามานี่เฮาต้องเสียเลยบ่คะ
เสียเลย
โอ้ตลาดท่าแร่นี่สิเก็บตัวละ30เด้อพี่น้อง ว่าแต่เขามาตลาดนี่ได้เสียเลย
ครับ
สิได้ขายบ่ได้ขายก็สร้างแม่นบ่ตา
แม่นอยู่
โอ้สิได้ขายหรือว่าบ่ได้ขายก็สร้างพี่น้องเขาเจ้าสิเก็บค่าตลาด แล้วเฮาได้เฮ็ดใบอีกบ่พ่อ
เฮ็ดอยู่ครับ
เฮ็ดแล้วเฮาได้เสียบ่โอ้ถ้าเฮาได้ขายเฮาไปเฮ็ดใบแล้วบ่ได้เสียนำพ่อเนาะ
บ่ได้เสีย
อนุขอเบอร์ติดต่อหน่อยจ้า
086
086
883 1254
อ้าวสนใจโทรหาพ่อเพิ่นได้เด้อพ่อหยังเนาะจ้ะ
น่ารักครับ
พ่อรัก
ครับ
สนใจโทรหาพ่อรักเตาง่อยได้เลยเด้อจ้านี่ทีมงานเตาง่อยพี่น้องมุมนี่ ค่ะยายโฮม สวัสดีค่ะพ่อได้มาจากโตเนาะมื้อนี้
3 4 ตัว
3-4 ตัวพ่อเปิดเท่าไหร่นี่
13,500ตัวนี้
13,500สูงอยู่ประมาณ127 28นี่แหละพี่น้องความสูงเป็นงัวแม่สาวหน่อยเนาะ
แม่สาวน้อย
แม่สาวหน่อยพี่น้อง
ตัวนั้น 10,500
ตัวนี้15,000อีกตัวนึงพี่น้องบังกันอยู่นี่ออกสีแดงๆนี่10,500เนาะพ่อเนาะ สูงอยู่ประมาณ23 24นี่แหละพี่น้องตัวนี้10,500งามๆเด้พี่น้อง งัวแม่นางตัวนี้แม่นบ่พ่อ ตัวนี้แม่นบ่
ขายแล้วตัวนี้
ตัวนี้ขายแล้วพ่อขายไปเท่าไหร่ละนี่
12,000ขายราคาเนื้อมันแค่
โอ้ขายราคาเหนือ12,000มันแค่
ดื้อ
ตาเราได้ขายแล้วพี่น้องตัวนี้เด้พ่อ
ตัวนี้15,000ตัวนี้
ตัวนี้เปิดไว้15,000ราคาต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
เปิดไว้15,000ราคาต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อ
ตัวนี้
งามเนาะ หนังหนาพร้อมเนี่ย เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแข้งเบิ่งขาเด้อของพ่อโฮมพี่น้อง นี่ ของพ่อโฮมทั้ง เตาง่อยเด้เนาะพ่อเนาะ
ง้อยตัวง้อย
พ่อโฮมเตาง่อยนี่งามพี่ตัวนี้หนังหนาดีพี่น้อง
มันเชื่องพร้อมตัวนี้
เป็นเตาหูอยู่
โอ้โหดิ้นขายกินนะ
เท่าไรก็หึหมื่นเท่าไรก็หึ
ฮะ
หมื่นเท่าไรก็หึ
15,000
15,000พี่น้องราคายังต่อรองได้อยู่เด้อพี่น้อง ต่อรองได้อยู่ ได้มาหนึ่งสองสามสี่ตัวนี่บ่พ่อ
สี่ตัว
อนุเคราะห์เบอร์ติดต่อค่ะ
086
086
17
17
14
14
514
514สนใจพ่อโฮมเด้อพี่น้องเอ้ยสนใจโทรติดต่อพ่อโฮม
เตาง้อยเตาง้อย
เตาง่อยได้เลยเด้อจ้าสนใจโทรติดต่อในหอยได้เลยจ้า
ราคาส่งคุยเดียว
ราคาส่งให้ โทรมาคุยกับพ่อโฮมได้เลยพี่น้อง ต่อรองได้ว่าสั่นพ่อว่า
ต่อรองได้
เหล่งามงามพี่น้องแต่บ่เห็นเจ้าของเนี่ย แม่ลูก ลูกตัวแม่บอกพี่น้องบ้านมาใหญ่เด้ งามงามพี่น้องแต่บ่เห็นเจ้าของ จักของไผงามงาม
มาซื้อใช้นี่ซื้อ45เลยท่านว่าผู้ซื้อท่านว่า
สิเบิ่งเด้อไปเบิ่งงัวก็เปรียบเทียบไว้
โอ้ยขันซื้อ40
ของไผเนาะค่ะนี่
42
บ่ได้เจ้าของเพิ่นผมครับ
คืองามแต่ แม่ลูก
เขาก็ไว้ขายตัวคน
สวยสวย เท่าไดพ่อนี่
55,000
55,000 55,000สองตัวได้พี่น้อง แม่ลูกลูกตัวแม่บ่พ่อ ลูกตัวแม่เด้อพี่น้องให้เด้บ้าด สูงว่าแม่น165พุ่น
แม่นแล้ว
นะพี่น้องงามขนาด
ลูกเล็กครับ
ลูกแรก ราคานี่ต่อรองได้บ่พ่อ
ได้
ราคานี่ต่อรองได้อีกอยู่เด้อพี่น้องเด้อ โอ้สะอ่อนลูกคนไหมพี่น้องงามงามทรงลูกดี สวยสวย ลูกตัวแม่พ่อได้มาจากตัวพ่อมื้อนี้
งัวประมาณ8ตัววะ
8 ตัว
แม่นละ
ขายเบิดแล้วบ่พ่อ
ยัง ขายงัว2-3ตัว
อ๋อ
ขายตัว
ตัวผู้นี่ก็แม่แม่นบ่
แม่
ตัวผู้นี่เปิดเท่าไหร่คะนี่
37,000
37,000โอ้ของเพิ่นงามอีหลีพี่น้อง มันใหญ่มันอ้วนไหม นี่37,000ราคาก็ต่อรองได้คือกันแม่นบ่พ่อ
ต่อรองได้
ราคานี่ต่อรองได้คู่ตัวเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มีแต่ซาโลเล่ล้วนๆเนาะ
ท่านประธาน ครับ คือระบอ
เอาเมื่อแล้วจะได้แก้งัวให้สมาชิก
<laughs> นี่พี่น้อง งาม
สองพ่อเมียอะไรอยู่นี่แหละคือ เดี๋ยวที่เรานั่นราคาน้ำมันเมื่อ
ยังบ่ได้
ตัวนั้นแม่นบ่พ่อ
ตัวนั้นก็แม่น
เปิดเท่าไหร่คะตัวนั้น
28,500
28,500เนาะนี่พี่น้องซาโลเล่มีแต่ซาโลเล่ล้วนๆพี่น้อง ของวัน พ่อเพิ่นมีแต่ซาโลเล่เพิ่นได้แต่ซาโลเล่มา งามๆสายขุน สายขุนนี่สนใจนี่ให้โทรหาหอยเลยเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิขอเบอร์ติดต่อไว้ให้หนูขอเบอร์ติดต่อเนี่ยพ่อ
0828
0828
549099
549099
แม่น
ห้อยหยังเนาะจ้ะ
ห้อยตอง
ห้อยตอง <laughs> สนใจโทรหาห้อยตองได้เลยเด้อจ้ะ งามๆเลยพี่น้องแม่ลูกคักๆเลย สวรรค์ สนใจอยากได้ไปเลี้ยงก็ได้ไปเข้าคุณก็ให้โทรหาในหอยได้เลยเด้อจ้ะ ใส่อยู่พ่ออยู่ทางใด
เต่างอย
เตาง่อยแม่นบ่ นี่ทีมงานเตาง่อยคือเก่าแล้วพี่น้องนี่ก็ได้ ซาโลเลสิอยู่โซนทางนี้เด้อพี่น้องเด้อ
คุ้มค่าแล้ว
เช้ามื้อนี้ยายหัดพามาชมบรรยากาศซื้อขายวัวอยู่ตลาด กุดเรือค่ำพี่น้องมื้อนี้มาอยู่กุดเรือค่ำเพราะว่าสิไปส่งของพี่น้องยายหัดสิไปส่งอันมันมัก เลย ผ่านมาต้องมาแวะตลาดท่าแร่สักก่อนพี่น้อง ว้า
ได้ผู้ช่วยบรรทายลงไปได้งัวไหน
โคน เอ็มร้อยเปิดฝาพี่น้อง
เราทายไว้แล้วไหนงัวเพิ่นน่ะ
ได้ไว้ในหลักฐานเนี่ยมันมีคนกินเหล้า
เพิ่นไปจ่ายเงินไหนนี่
ใส่ละใส่ละของหอยสายทางใดล่ะ
คู่นี่ครับ
ผู้นี่สองตัวแม่นบ่
สองตัวเทิกนี่ครับ
สองตัวผู้พี่น้องนี่ สองตัว
เอิ้น 18,500ครับ
ห้องไว้18,500เนาะ
แม่นครับต่อกันได้เบิดมือครับมือ
ต่อได้เบิดมือแยกอยู่บ่คะได้แยกบ่
ก็แยกครับ
แยกก็แยกเด้อพี่น้อง
ก็แยกครับ
ราคาแยกนี่โทรมาคุยเนาะ
แยกมาคุยกันครับ
ราคาแยกจังมาคุยกันสองตัวเด้อพี่น้องเพิ่นห้องไว้ราคาบ่เป็นตัวเดียวเด้ถ้าอยากแยกก็จังโทรหาหอยสักเด้อพี่น้องเด้อ
กันครับ
เนี่ย
ตัวนี้ก็ขายได้คือกันครับตัวนี้ก็ได้ครับ
ตัวนี้
ครับตัวแม่นี่ครับ
เท่าไหร่ก็ 9,500
เลี้ยงได้เนื้อได้ครับตัวนี้
9,500ราคาบ่ฮอดหมื่นพี่น้อง
ราคาบ่ฮอดหมื่นต่อก็ได้เบิดมืออีกตัวนี้ก็ได้ครับ
เนี่ย ต่อได้เบิดมือว่าซั่น <laughs> ต่อรองได้เบิดมือว่าซั่น
เล็บแดงๆเนี่ยไปส่งฟรีครับ
นั่นถ้าเล็บแดงๆแน่ไปส่งฟรีแล้วว่าห้อยสักแล้วบ่ได้ยากจักเม็ดพี่น้อง
ผมมีแนวยากครับ
อืม
และจะบอกว่าอันเนี่ย
เนี่ย เออ กันเราได้เปิดฝาออกแล้ว เสียงเราได้การเราได้พี่น้อง
อันนี้เปิดฝาดังบุ้งได้การด้วยนะครับ
<laughs> นี่ <laughs> ว่านัวหัวมวนกันเด้อพี่น้อง นี่ได้บ้าจักตัวได้บ่เท่านี้บ่มื้อนี้
ได้มาหาตัวขายสองแล้วครับ
หาตัวขายสองเอาหมานอยู่ตัวละสัน
มันอยู่ครับมันอยู่ครับเพราะได้ซื้อปลาทูครับ
เออใครตัวละหมานเนาะพอได้ซื้อปลาทูตายเนาะ <laughs>
เพราะได้ซื้อปลาทูครับ
อ่ะขอเบอร์ติดต่อหอยสัง
093
093
390
390
6482ครับ
6482
จริงแล้วครับ
สนใจโทรหาหอยสักได้เลยเด้อจ้าพี่น้องนี่ว่าเพิ่นสองตัวนี่ราคานี่ต่อรองได้อยากแยกก็แยกพี่น้องเพิ่นให้แยกอยู่เพิ่นว่านี่ราคาแยกนี่จังโทรมาติดต่อ หอยสักได้เลยเด้อ <laughs> อยู่สายสายขุนมันนี่อยู่ทางใด เดี๋ยวเพิ่นว่ามาลงสายขุนว่าซั่นเดี๋ยวสิไปพาไปเบิ่งสายขุนน้ำเพิ่นพี่น้อง เบิ่งเด้อบรรยากาศ
ครับสายคุณครับตัวนี้
สายคุณเท่าไหร่ค่าตัวนี้
เปิดไว้3,500ครับตัวนี้
เปิดไว้3,500เนี่ยพี่น้องงามๆได้สายคุณเพิ่น
เปิดไว้ 3,500ครับ13,500ครับตัวนี้
13,500เนาะ
เล็บแดงๆไปส่งฟรีกันครับนี่ก็ได้
13,500เด้อพี่น้องเด้อ
คุยกันได้บัดมือคือเก่าครับ
สายคุณ
สายคุณครับตัวนี้สาย
สนใจโทรหาหอยสักได้เลยพี่น้องนี่
โทรหาได้เลยครับ
สูงอยู่ประมาณ
ตลอด 24ครับ
ตอนนี้ขณะนี้สูงความสูงสิอยู่ประมาณ125ได้บ่นี่
120 125ได้อยู่แล้วครับตัวนี้ครับ
นี่สิอยู่ประมาณนี้เนาะหอยสักเนาะ นี่สิอยู่ประมาณนี้ละพี่น้อง
งามครับตัวนี้งาม
งามเด้พี่น้อง
สายคุณครับตัวนี้สายคุณ
สนใจโทรหาหอยสักได้เลยจ้ะ
ใจโทรก็ได้บัดมือครับ
ต่อรองได้อยู่แม่นบ่
ต่อรองได้บัดมืออีกครับ
ต่อรองได้เบิดมืออีกว่าซั่น <laughs> ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับ
จ้าจ้าสนใจโทรหาหอยสักได้เลยเด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดพี่น้องมีแต่ใส่ใหญ่ๆเข้าขึ้นรถไว้นี่ จักรถ ทีมงานใดเนาะพี่น้องเนาะ
เบอร์เฮาเบอร์ไหนละบ้านนี่เบอร์ติดต่อมี
บ่มีครับ
ซื้อในตลาดรถเนาะ
ซื้อในตลาดเลยครับ
ซื้อมาบ่เอาเมื่อขายอย่างเดียว
ซื้อ6,500 ได้ 5,000ได้500ขาย
ซื้อมา 500ก็ขาย
500ก็ขายไปซะ
เพิ่นว่าซื้อมา6,500 500
ซื้อขายขายเอากำไรพี่น้อง